อ่ามื้อนี้ทำการเก็บหมากสติมอีกแล้วครับผม นี่เนาะ ใส่รถสั่น รถสั่นแบบก้ามปูเนาะ ในการตัดสติมเพราะมันคนละพันนะครับ ตัดสติม น้ำมันออกเพื่อที่จะเอาสติมดองนะครับ รถมันก็จะเข้ามาแล้ว รถก็เข้ามาแล้วครับผม เข้าไปคาบ คาบย่าง คาบสั้นบัน ทำการ นี่แหละครับวิธีการเก็บเกี่ยวหมากสติมเนาะ ฝุ่นก็จะหลายเป็นธรรมดาเพราะฝุ่นอยู่น้ำงาน้ำต้นมัน ต้นหมากสติมครับผม ทีมงานเฮา ทำการเก็บเกี่ยว ภาพใกล้ๆไม่เบิ่งนะครับ ภาพการเก็บเกี่ยวเนาะ นี่นะครับ วิถีชีวิต ของคน ทำงานนะครับ งานที่อิสราเอลก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม ผู้ใดอยากมาหรือว่าจังใดก็ ศึกษาเบิ่งเอาไว้นะครับเด้อนี่คือสวนหมากสติมหรือหมากประกอบโอลิฟนะครับ อ่า ทำงานก็จะประมาณนี้ครับผม ช่วยกันปัวปะปัวปะ